พี่หนุ่มกรรชัยทนดราม่าแรงไม่ไหวตัดสินใจเชิญเอ๋มิราและทนายเก่งออกรายการโหนกระแสรอบสองจากกรณีที่นายห้างชื่อดังอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเด็กปั้นคนใหม่ของบริษัททีบอสแบนนั้นโดนฟ้องหมิ่นประมาทจากอดีตสามีเป็นจำนวนเงินมหาศาลถึง1ล้านบาทหลังจากก่อนหน้านี้เอ๋มิราได้ไปเปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่เจ็บช้ำในอดีตผ่านรายการโหนกระแสมาแล้วนั้นซึ่งดูจะไม่จบง่ายๆนายห้างประจักษ์ชัยก็โพสต์อีกว่า #เอ๋มิราพรุ่งนี้กล่าวโทษฐานความผิดพรากผู้เยาว์อาญาแผ่นดินให้กำลังใจเอ๋มิราด้วยนะครับส่วนเบิร์ดพนา1ใน3ผู้บริหารค่ายทีบอสแบนต้นสังกัดของเอ๋มิราก็ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อเบิร์ดพนามีข้อความว่าป๋าเทพเลิงนกทากำลังแพ็คกระเป๋าให้ใครเตรียมตัวออกรายการโหนกระแสจะเป็นประเด็นไหนโปรดติดตามซึ่งก็มีชาวเฟซบุ๊กมาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวมากมายอาทิเช่น มื้อใดบอกค่อยแด่ค่อยบ่รู้เปิดช่อง3มา3อาทิตย์แล้วบางคอมเมนต์ก็ว่าอาจารย์เบิร์ตไปไหมครับจะรอชมด้านอาจารย์เบิร์ตพนาก็ตอบกลับไปว่ารอชมพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ครับต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นมาทุกทีนะครับสำหรับเรื่องนี้หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ